ค่ะชมความงามนะคะ วันนี้ Micky พาชมความงามค่ะ ยอดคริสตัลแวบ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  นะคะ วันนี้เข้าห้องพระไหว้พระ อดไม่ได้ที่จะถ่ายวิดีโอ นะคะ ของสวยๆงามๆ ของจริงวับแวบบาดตามากกว่า วิดีโอนะคะ มันวับวับวับเหมือนเพชรเลยค่ะ เหมือนเพชรพลอย แต่เวลาถ่ายวิดีโอมันไม่เหมือนของจริงค่ะ ค่ะ ให้ดูความงามนะคะ ที่ Micky บรรจงอันนี้จะหาทำยากค่ะ เพราะคริสตัล สวยๆไม่มีนะคะ หายากค่ะ สวยๆอย่างนี้ไม่มี ของหมดค่ะเนี่ย Micky ไปถามหลายแห่งแล้ว ไม่มีของนะคะ ไซส์ 8 หรือไซส์2 มิลนะคะ ไม่มีของนะคะ